สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knights Rebirth นะครับ โดยคอนเทนต์วันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับว่าตัวละคร ธรูด นะครับตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ทำไมจึงควรทำเป็นแหวนเดธนะครับ ก็ตอนนี้ ธรูด ของผมนะครับ status ตามนี้เลยนะครับใส่เป็นเซต critical นะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับชุดผมจะใส่เป็นบล็อก1แล้วก็เป็นลดความเสียหาย1นะครับ ทำอัตราบล็อกให้ได้ 40% นะครับเพราะว่ารวมกับ passive เรานะครับพออัพ skill แล้วเนี่ยอีก 60% มันจะครบ100พอดีนะครับ แล้วก็เน้นไปที่อัตรา critical นะครับให้ได้100ความเสียหาย critical นะครับก็ลองลงมานะครับถ้าทำได้นะ แล้วก็ให้มีจุดอ่อนติดไว้นะครับ status ประมาณนี้นะครับ แหวนนะครับก็พยายามหาเป็นแหวนเดธนะครับตอนนี้ผมได้มาเป็นแหวนเดธ6ดาวนะครับ ออฟหลักก็จะเป็นเดธ 6% แล้วก็ตีธรรมดานะครับ เป็นออฟรองนะครับโอกาสแช่แข็ง 12% นะครับ เดี๋ยวพาไปดูความเก่งนะครับว่ามันเก่งยังไง เข้าเกมมานะครับ ทีมผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับทีมเขาอยู่ฝั่งขวาเขาปาดับศูนย์มานะครับ
白き捕食者よ、この供物をもって我らに祝福を。
คายกระชากโซ่มาปุ๊บคายผมตายนะครับโดนดับศูนย์
まだ賞賛には値しません。
แทโอลด turn buff จูริเขาตายเกิดนะครับ คายเขากระชากโซ่มาอีกทีนึงคายผมตายไปแล้วนะครับ
まだ賞賛には値しません。
ตอนนี้แทโอกับคางุระผมตายฟื้นขึ้นมานะครับ โอเคตอนนี้เคลียร์จุลิเขาได้แล้วนะ แล้วช็อตนี้ธรูดผมตีไปนะครับแช่แข็งธรูดฝั่งเขา
目覚めよ。
เป็นผลมาจากเป็นออฟลองนะครับแช่แข็งนะ
万全の逃げよ、食らい尽くせ。
ตอนนี้เหลือธรูดผมตัวเดียวนะครับฝั่งผม ของเขามีคางุระอีกตัวหนึ่ง
死が殺戮の宴を呼び起こす。
แล้วธรูดผมตายนะครับตอนนี้เป็นชีวิตสุดท้ายแล้ว ธรูดเขายังไม่ตายนะครับตอนเนี้ย แล้วธรูดผมฟันกลางโล่ไป ตีไปติดแข็ง ตี ติดเดท แล้วธรูดเขากางโล่มา ของเขายังไม่ตายนะ ยังมีตายเกิดนะ เนี่ย อันนี้คือติดเดทแล้วตายนะครับ เป็นข้อดีนะ ว่าทำไมถึงต้องใส่แหวนเดทนะครับ ตอนนี้ 1-1 สู้กันแล้ว ติดแข็ง ตีอีก ติดเดท
隠れても無駄だ。
สุดท้ายคือพลิกมาชนะได้นะครับ เพราะแหวนนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับ ว่าทำไมธรูดถึงควรใส่เป็นแหวนเดทนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ